เอาเอา
มีงานครับทำไมนะครับวันนี้
เออ
ไป
เอาครับถ่ายแล้วถ่ายแล้ว สวัสดีครับผม มาแกะกล่องครับกล่องปริศนาครับ
มี ของมาใหม่ครับ
ของใหม่ครับ
ของใหม่ของทีมงาน อิหยังก็บ่รู้
<laughs> กรุณาถ่ายวิดีโอแต่บ่ถ่ายที่อยู่
ลองใหม่ครับของใหม่ของใหม่
เพิ่งมาส่งหมาดๆเลยครับ
อาจสิแบบว่า ม่วนซื่นโฮแซวล่ะบัดนี้
<laughs>
มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ใครได้กินก็สิแซ่บกว่าเก่าเด้อบัด
อืม <laughs>
คอนเทนต์ก็สิอาจจะบ่ค่อยมีเดะต้องคอมเมนต์มาเด้
อืม อืม
เฮ็ดคอนเทนต์อิหยังแหน่
<laughs>
มีโอกาสก็สิไปหามาเฮ็ดให้กินเฮ็ดให้กินสู่เบิ่ง เฮ็ด สู่เบิ่งสู่กิน
โอ้กล่องซ้อนกล่องครับท่านผู้ชมครับ
ครับโอ้ราคานี่เราบ่ให้เบิ่งนะครับ
<laughs>
ให้รับประกันสินค้านะครับ พันเดียวพี่น้องกล่องตัวนี้
อิหยังคนเดียว
ของปลอม นี่ครับไปกันครับเก็บไว้ครับ
โอ้
โอ้
คนเดียวจั่งใดบ่ <laughs> เลขเจ็ดคือกัน
นี่ อันนี้ซิมนะครับใช้โทรศัพท์
เออซิมซิมเมมเมมยืนซิม
พี่น้อง เจ๋ว
<laughs>
นี่ครับพี่น้องของแท้ครับของแท้นี่ครับของจริงครับ
เออเอาของแท้อยู่พุ่นของแท้อยู่พุ่น
เออมันอาจจะเป็นแบบ เขาเอิ้นว่าไฟแช็กไง
เออ
ไฟแช็ก
มันปืนยิงหนูติ
ถูกไหม ฮะ
เราหากินเลย
หม้อแบต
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 <laughs> เปิดว่าเป็นหม้อแบต
เนี่ยพี่น้องนี่
อ๋อ
อ๋อมันเป็นกล่องที่
เป็นของ Insta360 ครับ
เป็นกล่องนะครับ
เออ
เด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
ของจริงครับของจริง
กำลังทำแกะ
ทีมงาน
<laughs>
อิหยังก็บ่รู้
เอออย่างน้อยเราได้อัปเกรดใหม่แล้วครับช่องของเรา
มันอาจสิแบบบ่ตัดก็ได้นะครับ
<laughs> เออ
ถ่ายอาจสิแบบ ปึ๊ดดิ้นปึ๊ดนะครับ
เอ้ามันเป็นจั่งใด
น้องเปิดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
มันตูดออกบ่ได้บ่
อ๋อมันเป็นเปิดฝาข้างครับพี่น้องโอ้
โอ้ โอ้มันตูดออก
อ๋อแล้วเป็นสไลด์อยู่ว่าซั่นเว้ย
<laughs>
โอ้ของใหม่ครับพี่น้องของใหม่
อ๋อเป็นตัวนี้ตัวนี้
ข้อยว่ามันอันนั้น
นึกว่าเป็นตัว360หมู่นั้น
กล่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อกล่องใหม่
เนี่ย
จัดแจ๋ว รุ่นนี้
โอ้ตัว
มุดน้ำก็ได้นะครับพี่น้องมื้อนี้พามุดน้ำยิงปลาพร้อมมื้อนี้
<laughs> มุดน้ำก็ได้เออ เอ้ยมันเปิดจอได้เปิดเบิ่งดู
งาน
งัดเบิ่งดูงัดได้บ่
งัดไปเลยครับ
งัดจอขึ้น
อ๋อมันเป็น
อา
อ๋อตัวนั้นเป็นตัวคิดอยู่
ลองเบิ่ง
มันเป็นตัวกดหรือเปล่าพี่
บ่รู้ บ่เคยคือกัน
มันกดสองทางเจ้าเปล่านั่นเห
นั่น็เด้
นกดสองทางเลยพี่น้อง
เออ
มันถ่ายเป็นกล้องหน้าเดียวพี่น้อง
<laughs> เอ อเป็นเซลฟีเด้ <laughs> เอ้า
นี่พี่น้องเอ้ย ของใหม่ของใหม่แบบถ่ายจั่งซี้ได้บัดทีนี้
ของใหม่ เออ
มีใหม่ได้บัดนี้
<laughs>
ถ่ายข้างหน้าก็ได้เด้บัดนี้
อืมมันเขามีหยังให้แหน่นี่
ผมมีแต่สายชาร์จพี่น้อง ต้องการสปอนเซอร์ <laughs> เนี่ย
โอ้หนักตัว
360แล้วพี่น้องเนี่ย
นี่เป็นสาม
ต้องการสปอนเซอร์360
โปรนะครับตัวโปร 360
โอเค
นึกว่าเป็นพวกโกโปร360พวกหมุนรอบทิศทางสิโอ้ย
อ๋อเขาแถมลูกอมนุ่มเม็ดแล้วหอมเนี่ยพี่น้องเนี่ยนุ่มเม็ด
<laughs> นมเม็ด อิหยังมัน
อ๋อนี่เก่าอ่ะ
หูฟัง <laughs> มันแถมหูฟัง
แมนมันเป็นตัว จับ แต่ว่าตัวจับกล่องเนี่ย
แม่นบ่
อ๋อมันตัวขากล่องครับนี่ครับเป็นขากล่องมันตัวงอใส่กับไม้
เดี๋ยวแก้วนะ อืมอ๋อใส่ตรงนี้
ตัว อ๋อใส่เถอะเนาะ พี่น้องปองปลายสุขุสุขคน
ระบบใดวะ
เอาระบบเด็กดูเท่
อ๋อ อ๋อระบบไอ้
โอ้ บ่ถึกทางเขาก็มันก็บ่ลงล็อกให้โอ้ย
อ๋อระบบกดลงเลย
กด
บีบ บีบ
นี่พี่น้อง
ลงโหลดบ่อ๋อท่านได้ลง โอ้ อืม โอ
ต้องลงพร้อมกั้น
คือไปถ่ายมือนขี้ตมล่มไปนะสิบ่หักปะเลาะ
มันจะหลุดเหรอ มันเป็นแบบ มันแน่นอะ
เออเหมือนไม่แน่นอะ
แต่มันก็ไม่รู้มันลงล็อกบ่ฮู้กัน มีฟิล์มหัวต้องแก้วเนาะจะว่าวะกันไล่ไหม อันนี้
อิหยังเนาะบัดนี้
แนววัดอันคลื่นหัวใจ
อ๋อระวัดขึ้นหัวใจ
เป็นไข้หรือว่าเป็นปอดก็
โอ้
แต่ว่าสายมันน่ะอยู่ในนี่อ๋อนี่สาย
อ๋อ อ๋อสาย
สูบแล้วเขาก็แบบวัดใช้หูวัด
โอ้
ครบ
โอ้ยว่าไว้ช่างเลยแต่ว่า
ตัวดูดดิดูดรถดิวะ
แม่นบ่ดูดสด
แม่ดูดสด
<laughs> อะไรดูดสด
มันบ่เป็นกาวดูดดิ
แม่นมั้ง
อ๋อกาวเนี่ยนิด
โอ้พวกเกา
กาวเขาเอิ้นหยังก็ 3M เนี่ย
อืมหูสามเหลี่ยม
ติดแล้วบอกว่าได้
<laughs> บอกบ่ได้ เจ้ ก็คล้ายๆของ GoPro แหล้วแต่ของ
ติดยัง
GoPro มันเป็น
ดีเขาบอกมันมีวิธีอยู่นี่
ยาวๆโอ้วิธี
อ๋อห้อยใส่ที่ละข้างนี่อ่ะ
ใส่ที่ <laughs> อ๋อเราไปใส่พร้อมกันติ
แม่นมันมีบอกอยู่ ผมบอกว่าให้ใส่ทางนี้ก่อน ทางนี้เราก็จะเอาใส่
คือหยังมันบ่ลง
มันต้องลง
ตัวเขียวกลางมันบ่ลงดิ
บ่ ต้องลงแรงขนาดนั้นเดียว
จักแหละ มันก็น่าจะเกาะแล้วนะ
นี่
เจ้โอ้โหโอ้
โอเคได้
นั่นแล้วเนาะ
สวย
เออก็สิไปโคเละโคเละอยู่หั่น
อ๋อแต่ว่ามันคือเปิดได้หลายอันเหรอ อ๋อไม่ใช่
อ๋อปี <laughs> โอ้ย
เป็นระบบ โอ้
เวลาเปิดกดปุ่ม
บ่เบิ่งดอก อ่านบ่ออก
เอ้ามันบ่ให้หยังมาเลยติ
นี่สายชาร์จ
สายชาร์จบ่มีหูฟังติ
มีสายชาร์จ
ซื้อ Nokia มันก็แถมหูฟังอยู่
สายชาร์จ C to C ใช้แค่ปีจุก
ปิดจุกอ๋อล็อกกันมันล็อกใส่กัน คือบ่ให้ขามาบ่ เดี๋ยวนี้บ่มีขาจับกล้องครับ
บ่มีหยังครับเอาขาคนก่อนไง
ติ
เฮ็ดยากแต่ว่าเอา
อืม
ใช้บ่ได้
เอ้าเราต้องใส่เมมทดลองนำเดะ เราต้องทดลองถ่ายเลยเดะ
ใช้บ่ได้ บ่ใช้ฟังได้
<laughs> เอาใส่กลางเข้าไปกลาง <laughs> โอ้ยแล้ว
อ๋อ
ฟังได้ก็ได้ส่ำกันล่ะ
มันถีบ
ตีบแบบใดเดะโอ้มันงะเข้าหากัน ใส่แต่ทางใต้เข้าไปตั่ว
บีบมันสิลงเนาะ
เออ
บ่ได้ครับ
<laughs> มันบีบเข้าหากันตั่ว ฟิต เขาเอิ้นว่าฟิตเปรี๊ยะ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
เออเอา <laughs> เออให้ตั้งอยู่ส่ำนี้ติบัด <laughs> อืม โอ้ลูกอม อ้าวมันมีส่ำนี้เบิดกล่องมัน อ้าวคือติดแท้
อ๋อตอนนี้มันกินแบบ
บ่มีเสียง
แล้วมันเปิดยังไงกดเปิดที่ได้ดิ
เนี่ยเดี๋ยว
มีแบบบ่
บ่รู้ต้องแกะเบิ่งก่อนครับ
อันนี้เขานี่ครับอันเลื่อนลงบ่
บ่รู้ว่าเลื่อนหรือบีบเลื่อนขึ้นเบิ่ง เลื่อนลงหรือบีบ <laughs> จั่งใด ครั้งแรกคือกัน
กูมือเบิ่งดิบ่ะ
<laughs> เอากูมือ
ไม่บอกครับ
มันมีแต่ใส่ข้างเลยมันมีแต่ใส่ใต้นี่เด้ อันนี้ อ๋ออันนี้ใส่เมมนี่ กดปุ่มแล้วเปิด
เลื่อนเลื่อนเลื่อน นี่อันนี้ชาร์จแบตใช้เมียมอยู่นี่
เออ เอา ใส่เมมเอาแกะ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 
แยงดีว่ะ ฉี่บ่พี่
สีขวกโลดแหล้ว อันดับแรกเราต้องใส่ซิมครับบ่มีซิมเราโทรหาไผบ่ได้ <coughs> นี่ Insta
อินสตาแกรมอ่ะ
Instagram ตัวนี้ก็น่าจะเลื่อนลงคือกันเนาะ
เรียนเรียนห้องเรียน
แต่มันต้องกดพร้อมแม่นบ่
บ่ได้
ติ
งั้นก็ได้ในยุ
โอ้อิหยังคือใหญ่เบ้อเร่อ
ใส่คอมดี
อ๋อนี่ตัวใส่กล้องใหญ่ซั่น
อ่ะ
ตัวใส่ Canon
ใส่กล่องง่ายก็ได้แต่ว่าเราก็เอาซิมมานี่ใส่นี่ใส่ดึงจากคอมมันเด้
อืม อืม
ใส่ห้างไหนวะ
นั่นน่ะสิ
ห้างนี้ว่างนี่บ่นี่เดี๋ยวมันดูบอกนี่
เออเออเอา
ไอ้มาอยู่อ่ะ
ดูไปเลย อืม
อินสตาแกรม อันนี้นะแบตมันก็น่าจะ
อ่า
มันกันน้ำมันกันน้ำ
อ๋อนั่นเด้เปิดแล้วอ่าแล้วอ่าแล้ว เอา <laughs> เข้าไปแล้ว
กดพร้อมนี่
เออ โอ้
มันเฮ็ดกันน้ำอ๋อนี่เดี๋ยวมีแบบเดียว
อ่าถอดออกมาเบิ่งครับ มันเป็นยังไง
ไม่อันเดียวกันก็นั่นกล้องกันบ่
หม้ออันนี้ใหญ่กว่า ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ
โอ้กันน้ำอยู่ห้องมุดน้ำได้หมดแรง
<laughs>
อันไหนวะ
อืม เอาลองเสียบชาร์จเบิ่งนะ ว่ามันเข้าบ่ มีไฟบ่
เปิดเลยบ่ได้ติ
เอาเปิดติล่ะ
เปิดกดทีเดียวดิ
แม่น
มีแต่ กดค้างบ่
บ่นะ ลองเสียบเบิ่งก่อนเสียบชาร์จเบิ่งก่อน <coughs> อืม มีแบตบ่ เออเดี๋ยวขึ้นไฟแดงแล้ว โอ้โห
เปิดได้บ่
ลองเบิ่ง เดี๋ยวมาแล้ว
นี่ทีละ
ขึ้นไฟสีฟ้าแล้ว
มันเป็นกล้องหน้ากล้องหลังสิติ
โอ้เสียงครับ แม่นหน้าหลัง
เพราะอ้ายเฮ็ดบ่เป็นว่าตั้งก่อน
<laughs> เอาตั้ง อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ
มันจะไปถือกันนี่ซิมมันหลุดมันไล่
เดี๋ยวมีไทยบ่นี่ อืมคือบ่มีไทยแลนด์วะ
360อันนี้มันก็คือบอกว่า360อยู่ว่ะ
เอาเป็นอังกฤษเลย
บ่ได้แม่นอยู่ขากล้องมัน
อ่ะ next
ภาษาไทยบ่มีก็สิภาษาอังกฤษแล้ว นี่บ่
คู่มือ จีนครับ
จีนแดงอีกคิดแค่แม่งอ่านบ่ออกอีก
<laughs> ภาษาจีนล้วนๆครับ โอ้โห อ่า อ๋อนี่เด้ QR code
เออ
สแกนเข้านี่
สแกนเขาแอปเขาบอกแล้ว
อ่า พอมันขึ้นหน้าตาแบบนี้
มันมีแอปบ่วะ
บ่รู้
เยี่ยม
อ่ะ
จะมุ่งหรอ
สแกนมันครับ
จะมุ่งหรอ
อืม ตอนนี้เที่ยง40ครับ อาบน้ำครับ
มุมพัด นี่อะเนาะตั้งนี่เนาะ
อืม
มันขาเดียวกันกับมันขากันบ่
อันนี้น่าจะเดียวกันมั้งหรืออันนั้นใหญ่กว่า
เอออันเดียวกันอันเดียวกันไป ไปเอาขายาวเจ้าคุย
เข้ามาแอปแล้วยังไงต่อครับ
สแกนเด้อ
สแกนมาแล้ว
สแกนไปแล้วมัน
เดี๋ยวเบิ่งโฆษณามัน ต่อครับเปลี่ยนพรีเซนเตอร์แล้ว
เป็นขั้วเองนะ
เดี๋ยว อันดับแรกเรา เข้าแอปก่อนครับเพราะเขาบอกให้เฮ็ดผ่านแอป เลย นี่ก็อนุญาตเลยข้ามไปก่อน เชื่อมต่อ มา อันนี้เขากำลัง โอเคเชื่อมต่อกันแล้ว นี่ไง เราก็กดเลยเอ้ากดผิด เอาใหม่เอาใหม่ เข้าร่วม เอากดผิดหรือกดถูก
ผู้ใดเดินนี่
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้สายสั่น ปัดใช้ อ๋อโอ้ลูกเล่นหลายไป มีกล้องมีวิดีโอมี นี่โอ้หลายอย่างครับ มีเบิ่งภาพ เดี๋ยวเราลองวิดีโอครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรวะ บ่รู้คือกัน เลื่อนซ้ายมา จะเป็นพวก อะไร <laughs> ปล่อยไปกัน เลื่อนขึ้น ตอนนี้ทางกล้องตั้งมาให้เป็น 4K 60 เฟรมนะครับ โอ้เดี๋ยวไปเห็นกล้องบ่โฟกัสปานใด 4K 60 เฟรม เดี๋ยวค่อยไปถ่าย เดี๋ยวลองถ่าย ตัวนี้ให้เบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้คือกล้อง Insta360 นะครับ ทดสอบครับ อันนี้คือการทดสอบ ตอนนี้ตั้งระบบไว้ที่ 4K ครับ 4K 60 เฟรมครับ บ่รู้ว่ากันสั่นบ่ ก็โอเคครับ ถือว่านุ่มนวลดี สภาพโอเคดี นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ สีสันก็โอเคดีครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นกล้องหน้าครับ นี่ เป็นได โอเคครับ สำหรับ การรีวิวกล้องนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ได้กล้องมาใหม่ก็แจ๋วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย